เฮ้ยหัวหน้าตะวันเอาคันไหนไป
เอานั่นเองคันใหญ่เลยอ๋อลูกพี่มาขับเอาหรือบอกมาลงมาลงเอาคันใหญ่ลูกพี่
อ่ะนี่บ่
แม่นแม่น
ตีดินครับจังหวะนี้พี่น้อง ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับการกดไลค์ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝาก
นะครับผม มาถึงว่า เอาเลยแล้วโอ้ย
เอาได้
ได้ครับได้เลย
วิ่งแห้งพี่น้องเลย
โอ้แรง <laughs> โอ้รถหัวหน้าแรง
แรงครับแรง
เรื่องอะไร
จะได้เนาะ
โอ้โห
แล้วก็ไปเลย
แรงกว่าสองเผาอีกครับหัวหน้า
ถ้ามา
ขอบคุณครับ
ตรงไปครับตรงไปเลย
โลเทคบอแรงเพราะโลเทคบอ
ฮะ
จอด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 
ขนาดตะวันขนาดโนซูซีฟูฟีกันอย่างนอกเรา
จอดไหน ผมเรียนร้อยดาวดิ
บ่
คนลากันเหรอ
จะปรับอย่างนี้บ่ จะปรับรถบ่
โอ้หลงทางเด้อจะปล่อย
ฮะ
จะปรับ
เอากับปรับคือรถ10
ดีทาง
ล้อเหรอครับผมปรับ
ไม่เหรอครับผมไม่รถ
ผมปรับ100ดาว
เอาเสียงมาหาพี่น้อง
คือกันเลย
เอา
คือ
ผมมา
กันเลยครับกับรถ 10 ล้อ
ฮัลโหล 12พี่น้องเดี๋ยวเสียงผมว่าเสียงมัน เสียงรถมันสิอื้อแห้งเนาะมาหาเนาะ ผมหูตัวดี
เพื่อนนะผมหูตัวดี ไปแล้วเด้อ แม่นทางนี้บ่ลูกพี่
เรียนศาสตร์อะ
พี่เรียนทางพี่
ผู้พาข่อยเล่นพาไปทัวร์
ไปใช่แล้วนะ <laughs> แล้วผมแล่น120ได้นี่
ประมาณนั้น
ที่เล่นรถอะ หัวหน้าตะวันรถผมเรียนที่ปรับ
เอาลูกพี่ก็อ๋อลูกพี่ก็ต้องเห็นบ่ไอ้อิหยังก็ limit อิหยังก็
ที่นี่แบบ
อะไรนะพี่บอยครับอะไรนะ
โอ้ย
โอ้ย เบรกไม่อยู่ อะไรนะพี่บอย อะไร speed อะไรนะ
ฮะ
ลิมิตสปีด
ออฟ เออ limit speed เออนั่นแหละเอา
อ๋อ เอาสองเผามาหมดเลยครับแจ๋ว
กด
สู้ไม่ได้อะ
สู้ไม่ได้
ผมขายนะครับเนี่ย
<laughs> สู้โลจีเทคไม่ได้นี่ครับเนี่ยโลจีเทคไปโอ้โห
นาน
งานหน้านี่ลง
ม่วนม่วนไหลครับหัวหน้า
เรียงหน้าเลยนะงานหน้าเรียงหน้าเลย
เอ้าหัวหน้าผมคือขายคันนี้
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะไปแล้วเด้อผมเล่นอีกแป๊บนึง
สอดแจ้ง
พี่บอยครับ
หัวหน้าตะวัน ขายรถคันนี้ครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ผมบอกมันขายจะได้บ่แต่งขึ้นไปจอดคือผมกันเลยทุกพี่
ฮะ
มันควมบ่
บ่
พี่บอยปรับเวลาสัก
ผมผิดคัน
สามสักเท่าไหร่นะ60ได้ไหมพี่
ได้ได้ได้600ไปเลยนะ
เป็นแผลโพด
เอาแล้วแต่พี่เด้อ
เอาประมาณเท่าไหร่ครับตะวัน
แจ้งข้อล่อ
เออ แจ้งก็รอก็ได้ครับพี่ แต่ให้พี่บอยฟังออกป่ะนี่
อ่าครับผม
แจ้งโคโลพี่
โปโลแจ้งคาตา
ติดสี่ครับ
จัดไปลูกพี่
ฟ้าสลัวสลัว ทำงาน
ต้องมาสำรวจไปแล้ว
2วัน 3วันแล้วยังไม่นอนเลยพี่เอ้ย
ดีด ดีดโพด
โอ้ย สูงเกินสิขึ้นพี่น้อง สูงเกินไป สูงเกินไปสำหรับเผ่าเดียวบ่ไหวอู้แกงกลางทาง
แก้วลูกพี่นี่แหละลูกพี่พอดีเลย
แจ้งข่าวสาร
ปิดไฟเลยครับจังหวะนี้
ดับค่าเท้าเลย
ว่า ฝนไม่ตกซะแล้วครับ
อืมตายแล้วไม่เป็นไรพี่ <laughs>
ไม่ไหวครับหัวหน้า
เอาเป็นหยัง อิหยังบ่ไหว
เข้าเดียวไหวไหม เข้าเดียว
อ๋อผมยังเรียนไอ้คอลอยทีนะบ่ไง
ผม
ตัวบ่ไหว
เดี๋ยวผมไปซื้อไว้ไว้เลย
โอเคครับโอเค เอ้า บ่ได้ตัวนี้ ผมก็ซื้ออันเดียวกันกับรถผมเด้ลูกพี่มันคือแล่นบ่ไหว
ผมขายก็ได้
โอเคครับโอเค
งั้นอย่างนี้ ผมขายผิดคัน
เอ้า <laughs>
คันไหน
ขายรถ
คันนี้ขายไปเนี่ยคัน
โอเคขายเลย
ว่าตะวันได้ตีบ่ครับ
นี้ขายไปนะครับ
ได้ตีดินบ่เจ้า
อ๋อ บ่ได้ตีเลยผม
หัวหน้า แม่นบ่
หือ
ได้ตีดินบ่
อันใดครับ
บ่ตีเลยเนาะ
ผมบ่
อ้าวของหัวหน้าไม่ตีครับ
ผมบ่ตี
เดี๋ยวหัวหน้ามันก็ตีอยู่เลยแต่ตรงเฟือง มันหมุนอยู่นะใช่ปะ
หมุนหมุนหมุนครับหัวหน้า
มันก็หมุนครับแต่ตรงฟางน่ะตรงฟางมันหมุน
แต่
หรือมันเกินป่าวะ
ได้กดดีได้
มันคือ
หัว
ไม่ได้ผมบีมนะ
เข็ม
เอ้าผู้ใดเนี่ย ผู้ใดล่ะ เอ้า เออตรงนี้มันก็ตีแล้วนี่ว่ะ เอ้ามาเบิดสามคันเลยบ่เนี่ยโอ้
<laughs>
เดี๋ยวผมแบ่งครึ่งเด้อ เดี๋ยวผมแบ่งครึ่ง
เดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
แบ่งครึ่งเลย เอาลูกพี่
โอ้
รถที่ผมซื้อดิ
แซงโลจิเทคครับ
ขายผิดคันครับ
โอ้แก
โอเคครับ
ตาย โอ้ เราคิดเด็กไม่อยากวิ่งแล้ว
เฮ้ยอันนี้ยังมัน6 คัน เฮ้ยเดี๋ยวผมเอารถรุ่นใหม่แล้วได้ป่ะเนี่ย
ได้ลูกพี่ได้จัดเลย ผู้ใดไถให้ไถให้นี่
รถรุ่นใหม่นะ
คือบ่เกี่ยง
รถรุ่นใหม่นะ
ได้ลูกพี่จัดเลย
ไม่เอาลงซูโม่
เอ้าตะวันแซง
แซงแล้วแล้ว <laughs> พี่วิ่งเท่าไหร่ครับนี่
98
ผมวิ่ง12เลย
โอ้โห
เด็กตายแล้วพี่น้อง
รถมันแหละ รถมันแรงพี่ช่วยไม่ได้ <laughs> โอ้โอ้ตายตายตาย
<laughs>
อยู่แต่ละน้องบัดนี้ เอ้า โอเคเดี๋ยวผมลบให้พี่ โอ้ฝั่งนู้นก็มา <laughs> เอ้าไล่นู้นเสร็จแล้วเหรอครับพี่
และเสร็จแล้วครับ
โอ้ไถกันเร็วจัง ดีดใช่ไหม <laughs> ดีดใช่ไหม
บอกว่าไม่พอโลจิเทคครับ
โอ้โหรถทำไมลอยเยอะจัง
โอ้โห
เอาผู้ใดน่ะ แวบๆ
โอ้
เอาเยอะไม่ไปเลยครับ
เอาของผมก็ซื้อรุ่นเดียวกันนี่ลูกพี่เป็นหยังคือว่าไป
โลเทคโลเทคพี่น้อง
นี่โดเทค
เอาบอลพี่หนู เอาบ่พี่มา นำผมมาดิ
ผมอุ้ย บ่ไปเลยหัวหน้า
นำผมมา
เอา
วัดดีลูกพี่ตองคุณทวีวัดดีมาเล่าว่า
บ่แล้วผ่านไทยมา
อ๋อบ่เป็นหยังลูกพี่
นะ
เอาน้ำคันเก่าเจ้าเลย
บ่เป็นหยังผมก็บ่ได้เอามา ผ่านได้ผมก็บ่ได้มา
พันดันนะบอก
แม่น
เวลาเข้าโค้งโบวูบเลยครับ
ไปแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ โอ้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 ย
จำผมได้บอกครับจำได้ลูกพี่ตอง
ดับครับหัวหน้า
อืม คือดับเนาะ เอา ไถเป็นร่องเป็นร่องเลยว่ะ มันมีมันไถผู้เดียวแล้ว ยอดสุดยอด โอ้ทำไมตรงนี้มันไถไม่ได้
โอ้ยกระปิ ได้บ่ครับหัวหน้า
แมนผมตีดินนะครับพี่น้องตีดินครับ ตีดินครับเมื่อกี้ไถไปแล้วเทคแรกไถไปแล้ว เทคสอง โอ้แตกซ่าเลย
เรียบร้อยครับหัวหน้า
เรียบร้อยครับติดมาครับผมไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนิดนึง
นิดนึง <laughs> มีนิดนึงเด้อ
โอ้นาทีพี่น้อง
ไปไหนต่อครับเนี่ย
ลงทงหน้าไหมครับ
เสร็จแล้วนะครับหัวหน้า
อ๋อเสร็จแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
กลับถูกล็อกพี่น้อง
ฝั่งนู้นน่ะ ไล่ที่เราไถไว้เหรอครับไม่ต้องใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ไอที่ไถไม่ต้องอันนี้แล้ว